สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวประกันชีวิตนะครับ ก็อันนี้ผมเป็นรีวิวในฐานะคนซื้อนะครับ เพราะว่าไม่ใช่คนขาย แล้วก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับ เพราะว่าอันนี้มันใกล้สิ้นปีแล้ว แล้วผมก็เพิ่งไปศึกษามาเพื่อที่จะซื้อ ประกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ ก็วันนี้จะแบ่งเป็น4หัวข้อก็คือทำไมต้องซื้อซื้อมาออมเงินหรือเปล่า หรือว่าซื้อมาลดภาษี หรือซื้อว่าโดนบังคับซื้อให้เพื่อนบังคับซื้อโดนธนาคารหลอกมาอะไรเงี้ยครับ หรือว่า แล้วก็ข้อที่2คือเลือกจากอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวประกันหรือโปรโมชั่นที่เขาจัดให้หรือว่า นะครับช่วยเพื่อนแล้วก็เลือกจากอะไรเพื่อนคนไหนดีอะไรอย่างนี้ หรือยี่ห้ออย่างเงี้ยครับ ข้อต่อมาคือวงเงินประกันเนี่ยจะเอาวงเงินเท่าไหร่ดี จะรู้ได้ไงว่าจะเอาเงินวงเท่าไหร่ดี แล้วจะคุ้มครองอะไรบ้าง นะครับ ประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพ หรือประกัน ร้ายโรคร้ายแรง หรือประกันอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ แล้วก็ผลตอบแทนนะครับว่าระหว่างทางที่เรา ซื้อประกันเนี่ยกับระยะปลายทางที่เราซื้อประกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้คือ เป็นคำถามหลักๆที่ไปคุยกับหลายๆเจ้ามานะแล้วก็ทั้งธนาคารทั้งบริษัทประกัน แล้วก็ เอามา คุยกว้างๆให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ เพราะว่าเผื่อคนที่จะซื้อหรือคนที่สนใจเนี่ยศึกษาก็ไม่เสียหาย ถ้าคนที่ต้องลดภาษีเนี่ยมันลดได้ต้องซื้อภายในปีนี้เนาะเพื่อลดภาษีปีภาษีปีนี้ แต่ว่าถ้าสำหรับ ซื้อปีภาษีปีหน้าเนี่ย จะซื้อตอนหาโปรโมชั่นตอนนี้แล้วไปซื้อต้นปีหน้า ก็ได้ หรือจะรอลุ้น ไอ้ผลประกอบการของหลายๆอย่าง แล้วค่อยไป ซื้อปีหน้าปลายปีหน้า ก็กลับมาดูคลิปนี้เมื่อปีหน้านะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาแล้วค่อยมาดูอีกทีก็ได้ โอเค ไอ้ทำไมต้องซื้อเนี่ย ผมก็ แบ่งเคสไว้เป็น3อย่างเนาะก็คือ อย่างแรกเลยที่คนคิดถึงอ่ะคือการลดหย่อนภาษี ลดหย่อนภาษีเพราะว่าอะไรเพราะว่า อันเนี้ยมันได้ลดหย่อนภาษีประกันชีวิตใช่ไหมลดหย่อนภาษี 100,000 บาทแรก พอไปถึงเขาจะถามเลยว่าจะลดแสนแรกหรือ 200,000 หลังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น 200,000 หลังมันคือ ประกันเป็นเหมือนบำนาญอย่างเงี้ยก็คือมันจะได้เป็นสัดส่วนตามสัดส่วน 20% ของ รายได้ทั้งหมดใช่ไหมถ้าเรา มันจะมีบวก 200,000 หลังที่บอกเป็น 20% ของรายได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีรายได้1ล้านบาท นะ ดันไปโดนข้างบน ต้องมีรายได้1ล้านบาทนะครับ ถึงจะใช้ได้ครบ 200,000 นี้ แต่ถ้ารายได้ไม่ถึง1ล้าน ก็ อันนี้ได้เลย 100,000 แรก ไอ้ 100,000 แรกเนี่ยเหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่รายได้ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 400,000 นะ แต่ว่าถ้า ไปคำนวณนี่คนนั้นนี่ก็ไปลองคำนวณดูเอง แต่ว่าเนี่ยประมาณ 400,000 ปึ๊บ ก็คือแต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับคนที่ต้องจ่ายอย่างเดียวนะ บางคนเนี่ยทุกวันเนี่ย ซื้อเล่นพวกแบบเงิน crypto แล้วเล่นเกมเล่น บล็อกเชนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็เผื่ออนาคตเนี่ยเขาโดนมาเก็บย้อนหลังอย่างเช่น เป็นยูทูบเบอร์ก็อาจจะโดนเก็บได้ เล่นบล็อกเชนกำไรมา ตอนนี้ไม่โดนเก็บอนาคตเขาไปหามาจับว่าเป็นรายได้ก็อาจจะโดนเก็บได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายที่เก็บเงินที่กำไรคนที่กำไรจากเทรดหุ้นเทรด FX เทรดบ้าเทรดวอลอะไรทุกอย่างเนี่ยยังไม่มีใช่ไหมเพราะมันเก็บไปตั้งแต่ตอนซื้อขายแล้ว แต่ถ้าแบบสักวันหนึ่งเขามีขึ้นมาแล้วไม่รู้ย้อนหลังหรือแบบมันย้อนหลังไม่ได้หรอกแต่ว่า เผื่อว่า มันไปเจอข้ออะไรที่มันเรียกเก็บได้ครับ เคยเจอหลายคนแล้วแบบกลายเป็นว่ารับเงินนู่นรับเงินนี่มานึกว่าไม่ใช่ซื้อขายของออนไลน์ด้วยลืมบอกไปบางคนขายของออนไลน์แบบไม่เคยยื่นว่าเป็นรายรับอย่างเงี้ยแต่พอแบบเขามาสอบสวนจริงๆมาสืบจริงๆแล้วมันเป็นรายรับนะแล้วก็โดนย้อนหลังไปหลายๆปี อันนี้เป็นเคสที่ ไม่ได้วางแผนแล้วโดนกับเคสที่วางแผนแล้วเจอนะครับ และอย่างที่สองเนี่ยทำไมต้องซื้อเนี่ยก็คือความอุ่นใจเนาะเพราะว่า เราเนี่ยก็ไม่รู้ว่า เราจะ เกิดอุบัติเหตุไหมอยู่ดีถ้าเสียชีวิตขึ้นมาหรือว่า มีป่วยขึ้นมาเนี่ย เราใช้เงินที่ไหนรักษาเพราะว่ารายรับเราก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะถ้าเป็นพวกแบบ เล่น crypto เล่นเทรดหุ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ ยังไง มันไม่มีอะไรมาการันตีเพราะว่าสมมุติถ้าเราทำงานบริษัทอย่างเงี้ยเขาอาจจะมี ซื้อประกันให้มีประกัน สังคมให้แต่ว่าถ้าเราแบบ ลาออกจากบริษัทมาเล่นหุ้นอย่างเดียวเล่น crypto อย่างเดียวแล้วเนี่ย ก็อยากแนะนำให้ซื้อพวกประกันสุขภาพกับคุ้มครองชีวิตเอาไว้เพราะว่า เผื่ออุบัติเหตุเผื่อช่วงไหนต้องใช้จริงๆแล้วก็อันนี้มันก็คือ ยังไงมันก็อะไรเสียน้อยเสียยาก แต่ว่าบางคนก็อุบัติรักษาสุขภาพดีก็ ไม่จำเป็นต้อง เน้นเรื่องประกันสุขภาพก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เสี่ยงมันก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าเรา สมมติ ญาติๆทุกคนเคยเป็นโรคร้ายแรงมาก่อนแล้วเราก็ เป็นพันธุกรรมมันก็อาจจะเป็นได้นะครับหรือคุ้มครองชีวิตอย่างเงี้ย อะไร สมมติถ้าเรามีลูกมีหลานมีครอบครัวแล้วก็สมมุติเราจากไปก่อนเราก็อาจจะสามารถ เอาเงินให้เขาได้เพราะว่าบางทีเรามีภาระเราไปผ่อนนู่นผ่อนนี่ไว้ ถ้าเราไม่มีตรงนี้เลยเนี่ยอ้าวกลายเป็นเขาต้องรับภาระอย่างเราของเราไปแล้วรายได้มันก็ไม่เท่ากันแล้ว เขาก็ต้องมีภาระของเขาด้วยแล้วก็จะมาแบ่งปันกันยังไง แบบสุดท้ายเลยทำไมต้องซื้อเนี่ยคือการออมเงินกับลงทุนนะ คือ มันก็เป็นการบังคับเราให้เก็บเงินสะสมเล็กเก็บเล็กผสมน้อยไปทุกปีแล้วก็ บางอันเนี้ยมันก็เป็นลงทุนเพราะว่ามันก็ได้เงิน ต้นคืนในเวลาที่ กำหนดแล้วก็อาจจะได้กำไรบวกขึ้นมาด้วย เพราะว่าถ้าเราคิดว่าการลงทุนของเราเนี่ยไปเล่น อะไรที่หวือหวาเล่นหุ้นอย่างเดียวเล่น crypto อย่างเดียวเนี่ย แล้วต่อไปมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่มั่นคง ก็ควรมีอะไรที่ กำไรน้อยแต่มั่นคงอย่างนี้ประกันนี้มาช่วยเหลือด้วยก็จะอุ่นใจขึ้น นะครับ อ่ะเรื่องต่อมาเลือกจากอะไร เลือกจากอะไรเนี่ยแบบเป็นอะไรที่ปวดหัวมากๆเพราะว่า มีบริษัทไม่รู้กี่บริษัทธนาคารก็ขายประกันทุก กันแล้วบริษัทแต่ธนาคารมันก็ไปจับมือกับบริษัทประกันอีก แล้วโปรโมชั่นก็เสือกไม่เท่ากันแล้วก็ รูปแบบประกันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ที่ผมคิดว่าจำเป็นที่ต้องดูก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยคือ อะไรที่เหมาะกับเรา แล้วก็เราจ่ายได้เท่าไหร่นะครับ ต่อมาอย่างที่2เนี่ย อันนี้คือจ่ายได้เท่าไหร่ต่อปีนะครับบางคนก็จ่ายได้มากจ่ายได้น้อยไม่เท่ากันแล้วก็ บางคนก็สมมุติถ้าเอาไปหักภาษีเนี่ยก็ต้องดูว่าเราจะใช้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการจ่ายเนี่ยบางทีมัน คือตอนไปซื้อมันเขาจะให้เลือกว่าจะจ่าย ให้เลือกเลยแบบ8 ปี5 ปี จ่ายต่อๆกันไปเลยนะหรือ จนถึงเกษียณเนี่ย60หรือจนถึงเกษียณแบบ55ก็มี นะครับ หรือบางคนแบบยาวๆ20 ปีก็มีแล้วแต่นะครับอันเนี้ย เป็นอันที่ต้องไปคุยกับเขาดูว่าเราอยากได้จ่ายเท่าไหร่ อันนี้อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยถ้าเป็นประกันแสนแรกใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่า ระหว่างประมาณ 12,000 มั้งถ้าจำไม่ผิด ถึง 100,000 ปุ๊บเกิน 100,000 ถ้าซื้อมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ลดหย่อนภาษีละแล้วก็ <coughs> ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่บอกว่าเน้นเอาประกันชีวิตเอา เบี้ยประกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าเราอ่ะ ข้อที่3เลยอยากให้คุ้มครองอะไร แล้วคุ้มครองเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็จะมี topic ต่อมาในข้อต่อไป อันนี้คุ้มครองอะไรมันก็มีทั้งแบบอย่างที่บอกไปมีทั้งคุ้มครองชีวิตเราตายธรรมดาหรือตายเพราะอุบัติเหตุก็จะเป็นอีก rate นึง บางอันก็จะเป็น rate ที่แบบตายธรรมดาอย่างเดียวบางอันก็เป็น rate ที่ตายอุบัติเหตุอย่างเดียวต้องถามเขาจริงๆนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยบางทีมันเขาไม่ยอมบอกเราอ่ะเขาบอกว่านี่มันคุ้มครองอย่างเดียวพอจะไปเบิกจริงบอกเอ้ยไม่ได้อันนี้ได้แค่อุบัติเหตุอะไรเงี้ย นะครับ บางอันก็เป็นประกันแบบไม่ได้คุ้มครองชีวิตนะแต่เป็นคุ้มครองโรคภัยโรคร้ายไข้เจ็บอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นโรคธรรมดาได้ rate นึงแต่ถ้าเป็นโรคร้ายได้อีก rate นึงบางอันก็เป็นโรคธรรมดาไม่ได้ admit ธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นโรคร้ายแรงเท่านั้น โรคร้ายแรงก็ต้องมีขั้นแบบขั้นเบื้องต้นขั้น ซีเรียสแล้วถึงจะจ่ายอะไรเงี้ยครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องไปดูศึกษาให้ ชัดเจนก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ต่อไปเราจะเป็นโรคอะไร โอ้วิธีการเลือกนี้จดมาหลายอย่างเลยเนี่ยอ่ะ อันนี้ต้องไปดูนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ย มันมีให้เลือกว่าต้องแบบ เอาเป็นไง ทยอยทยอยแบบทุกปีได้เงินทอนมาเป็น cashback มา หรือว่าเป็นแบบ เงินปันผลมา หรือว่า จะรอครบ ระยะเวลา แล้วค่อย ได้คืนมาอ่ะขอกลับไปข้างบนนิดนึงนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงระยะเวลาในการจ่ายใช่ไหม มันจะมีระยะเวลาในการคืนเหมือนกัน ระยะเวลาในการคืนเนี่ย มันจะมีทั้งแบบ สมมุติ มันชอบแบบอ่ะ 15/5 แปลว่า จ่าย 5 ปี อีก 15 ปีได้เงินคืน หรือ 88/5 จ่าย 5 ปีอีก 80 เราจ่ายเราได้รับเงินจนถึงอายุ 88 อะไรเงี้ย ถ้าตัวเลขเยอะๆเนี่ย แปลว่า น่าจะเป็นบำนาญนะ ถ้าตัวเลขน้อยๆ แปลว่าครบ จำนวนปีเท่านี้ปุ๊บได้คืนทั้งก้อนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมี คืนทั้งก้อนกับคืนแบบทยอยทยอย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบำนาญเนี่ยจะเป็นคืน ทยอย แต่คืนหลัง 60 อายุ 60 นะครับ แต่ถ้าเป็นก้อนเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนี้ แต่บางอันบางโปรเนี่ย ไม่ใช่บางโปรบางประกันเนี่ยก็จะมีที่แบบว่าเป็นอันออมเงินอย่างนี้ แต่ก็ได้คืนแบบเป็นทยอยทยอยมาด้วยนะครับ ผสมผสมไปเพราะว่า เขาต้องสร้างความแตกต่างให้เหมือนสับขาหลอกให้คนไม่เข้าใจอ่ะ แทนที่จะเหมือนกันทุกอันเขาก็แบบมีแบบปรับนิดผสมหน่อย เอามาผสมมั่วๆกันอย่างนี้แล้วก็ให้คน งงๆเพื่อที่จะ ตอนขายเนี่ยเขาบอกเลยว่า อันนี้มันดีกว่าอันนั้น อันนั้น อันนี้มันดีกว่าอันนั้น แต่ว่าทุกอันน่ะมันมีข้อดีข้อเสีย เราต้องเลือกอันที่เราอยากได้เราชอบจริงๆนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวของผมเลย แล้วก็ชอบมากๆด้วย โปรโมชั่น เนี่ย ผมไปเลือกมาเนี่ย ผมถามก่อนเลยโปรโมชั่นมีอะไร เพราะว่า แล้วผมก็ไม่ได้ถามที่เดียว ผมถามทุกที่ บางที่ บอกว่าโปรโมชั่นเราดีมาก ดีมากคืออะไร ได้ gift voucher นะครับ 2,000 บาท โอ้ถ้าซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ก็บอกเขาไป แต่บางที คุยไปคุยมาบางที่ให้ทอง บางประกันให้1สลึง บางอันให้1บาทอย่างเงี้ย โอ้โห แทบจะไม่ต้องคิดเลยกระโดดใส่1บาทเลยนะครับ หรือบางที่บอกเอาเป็น cashback ไป บอกอยากซื้ออะไรไปซื้อเอง นะครับ แล้วก็บางอันนี่โอ้โหชอบเหมือนกัน iPhone 13ด้วยเขาบอกตอนนั้น13ก็ 2-3 หมื่นนะ แล้วพอคุยไปคุยมาตอนจะลุกแล้ว พี่เดี๋ยวผมให้ iPhone Pro Max 40,000 ไปเลย เดี๋ยวผมไปรวมกับคนนู้นคนนี้มาให้แล้วเนี่ยผมจัด iPhone Pro Max ให้พี่ได้ โอ้โหมัน ขายกันง่ายอย่างนี้เลยเนาะ <laughs> อย่างกับขายผักขายปลา นะครับก็ต้องไปดูว่าโปรโมชั่นมีอะไรบางที่ไม่มีโปรโมชั่นเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราสนิทกับคนนี้ เพราะฉะนั้นซื้อให้หน่อย ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาทำไมถ้าเขาไม่ช่วยเรา เราก็เหมือนเอาเงินไปให้เขาอย่างเดียวแล้วเราก็ ยังไง บางทีทอง1 บาทกับความเป็นเพื่อนก็ เอาทองไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็พาไปกินข้าวก็ได้ไม่ต้องเอาทองไม่ต้องเอาเงินไปให้เขานะครับ อ่ะอันนี้ผมอันต่อไปนะครับผมว่าเฉยๆแต่ว่าก็มีก็ดีนะครับก็คือพวกการบริการเนี่ยบางที เราต้องแบบต้องจ่ายเงินต้องโทรไปถามเขาอะไรเงี้ยถ้าเราเอาคนที่แบบ ไม่ค่อยช่วยเหลือเราหรือว่า มีเขายุ่งเกินไปมีลูกค้าเยอะเกินไปแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเขาไม่สนใจเราเราต้องแบบ ไปโทรถามเขาทุกปีว่าตกลงมันเป็นยังไงอธิบายให้เราไม่รู้เรื่องเงี้ย เราก็จะ เหมือนกับไม่ได้รับบริการจากเขา แล้วก็บางทีเนี่ย ไอ้พวกประกัน อะไรที่มันต้องมีการเบิกระหว่างทางเช่นประกันสุขภาพหรือประกันอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ช่วยไปช่วยเราไปต่อรองกับธนาคารโรงพยาบาลได้นะเพราะฉะนั้นการบริการเนี่ยสำคัญมากนะครับแล้วก็การจ่ายอันสุดท้ายแล้วในการเลือกนะครับการจ่ายเนี่ยมันจะมี ส่วนใหญ่ถ้าซื้อจากธนาคารจะใช้บัตร credit card ได้นะครับแต่ถ้าซื้อจากบริษัทประกันชีวิตเนี่ย บางทีเขาไม่ชอบให้เราใช้ credit card นะให้เรา จ่ายเป็นเงินสดหรือเงินโอนเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นการจ่ายเงินช้าลงไป1เดือนถ้าเราใช้ credit card แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะว่า จะทั้งปีเนี่ยเราจะจ่ายยอดเดียวรวบเดียวจบหรือ จ่ายทุก3เดือนหรือทุก6เดือนมันก็เป็นการบริหารเงินของเรานะครับเพราะว่า เราจ่ายเร็ว กับจ่ายช้าเนี่ยมันมีผล ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าเราจ่ายช้าเราอาจสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปหมุนก่อนได้หรือไปหากำไรจากเงินก้อนนี้ได้แต่ถ้าเราจ่ายเร็วเนี่ย มันก็เขาอาจจะไปลงทุนให้เราเราอาจจะได้เปอร์เซ็นต์เงินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคุยกับเขาดีๆว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ พูดถึงวงเงินประกันเนี่ยเราต้องคุ้มครองอะไรบ้างแล้วก็ต้องเอาเงินประมาณเท่าไหร่นะครับก็ อันผมคิดไว้เคสหนึ่งเนี่ยคือตามภาระที่มี ตามภาระที่มีคืออะไรสมมุติ เรามีไปผ่อนไปซื้อบ้านแล้วต้องผ่อนบ้านอยู่ แล้วบ้านเนี่ยมันก็เรายังทำงานไปเรื่อยๆเราก็ผ่อนได้เรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าแบบสมมุติเรา เกิดอุบัติเหตุทำงานไม่ได้หนึ่งหรือ เสียชีวิตจนเอาทำงานไม่ได้ไม่มีรายรับอย่างเงี้ย แล้ว หนี้ทั้งหมดเราจะไปอยู่กับใครเราก็ไปอยู่กับคนที่ค้ำประกันเรา แต่ว่าถ้าเรามี ทำประกันพวกนี้ไว้ใช่ไหมครับเราก็สามารถทิ้งเงินไว้ให้เขาไปผ่อนต่อได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีหนี้เยอะเราก็ต้องควรทำเยอะ แต่ถ้าเรามีภาระน้อย เราก็ทำน้อยแต่บางคนเนี่ย ตอนซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเงี้ยให้คนอื่นค้ำประกันแต่ว่า พอ ทำประกัน ไปให้ผลประโยชน์ไปตกกับอีกคนนึงกลายเป็นว่าเขาก็ไม่น่าจะใจดีมาจ่ายให้กันนะครับ แล้วก็ มันจะมีความเสี่ยงของเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องดูวงเงินประกันกับความเสี่ยงของเราเนี่ย คือบางทีความเสี่ยงมันอยู่ที่อาชีพใช่ไหมบาง มันจะมีทั้งแบบ คนอยู่ออฟฟิศ ประกาศสีนี้ไม่ชอบเลย คนอยู่ออฟฟิศกับคนที่อยู่หน้างานนะครับ เป็น site หรือ field คนไหนเสี่ยงกว่ากันก็ต้องเป็นคนข้างล่างแล้วเพราะคนที่อยู่ออฟฟิศเนี่ยมันนั่งเจอคอมอย่างเดียว เสี่ยงอย่างมากก็คือเสี่ยงปวดหลังปวดขาปวดแขน แต่คนอยู่ไซต์งานเนี่ยหรือคนอยู่ใน field เนี่ย มันออกไปไม่ว่าจะเป็นขับรถมันก็เสี่ยงแล้วหนึ่ง บางที่มันเป็นไซต์ก่อสร้างเนี่ยยิ่งเสี่ยงเข้าไปใหญ่บางที่โอ้โห ไปลงแท่งขุดน้ำมันอย่างเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น ความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่เบี้ยประกันเรานะเพราะว่า ถ้า เราก็ตอนซื้อเราก็บอกอาชีพที่เราเสี่ยงน้อยสุดอะ สมมุติเรามีหลายอาชีพเราก็บอกอาชีพที่เราเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ แล้วมันจะได้ราคาลดลงมานิดนึง แล้วก็ มันเป็นภาระยังไงเพราะว่า คือถ้าเรายิ่งเสี่ยงมากอะเราก็ควรมีเงินปลงประกันมากใช่ไหมครับเพราะว่า เรา ทำเครื่องจักรอะไรอย่างนี้ปกตินะ ถ้า แต่ก่อนผมทำโรงงานเขาก็บอก เลยนะตัวเลข อุบัติเหตุจากโรงงาน32เท่า 32เท่าของอะไร ของน่าจะเป็นของทุนประกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนเราซื้อเนี่ย เราก็แทนที่จะให้มันคูณน้อยๆก็คูณเยอะๆไปนะครับ แต่ถ้าเราทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ย เราก็ดูแค่ความเสี่ยงแค่ ตอนเราเดินทางตอนเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยบางที ความจริงบางทีตอนเราเที่ยวต่างประเทศเราก็ต้องทำอีกแบบนึงนะไม่ใช่แบบประกันชีวิตอย่างนี้นะครับแต่เป็นประกัน คุ้มครองต่างประเทศ อันนี้ก็คนละเรื่องกัน ไม่ได้ cover ถึง topic ต่อไปผลตอบแทน มีทั้งระยะทางระหว่างทางกับปลายทางนะครับซึ่ง อย่างที่บอกไประหว่างทางเนี่ยบางทีเขาจะแบบว่า คืนเงินมาให้เรา ผิดปากกาปีละ 5% หรือคืนเงินมาให้เราปีละ 10% จากทุนประกัน หรือ พอครบ10ปีแล้วให้คืน ก้อนหนึ่ง และอีก10ปีให้คืนอีกก้อนหนึ่ง มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ หรือ ระหว่างทางไม่ได้อะไรเลยหรือว่าได้ด้วยแล้วก็ปลายทางเนี่ยพอจบกรมธรรม์ปุ๊บก็ได้เงินก้อนมาเลย 100% ไหมหรือว่า 80% อะไรอย่างนี้ ก็ต้องคูณกันไปเพราะว่าอย่างที่บอกโปรโมชั่นบางอันก็ไม่เหมือนกัน อันเก่าที่เคยซื้อมันเป็นแบบจ่าย8ปีแล้วได้เงินคืนมา15ปี ตอนนั้นซื้อไว้ได้เงินคืนปีละ 20,000 บาทเนี่ยโอ้โหได้เยอะมากเลย แต่ว่าพอมาได้ไอ้ตรงปลายทางเนี่ย เหมือนได้น้อยนะ จำไม่ได้แล้วได้เท่าไหร่ แต่ว่าตอนเนี้ยพอไปไล่หาดูนะ ไม่มีอันไหนที่ได้ 20,000 แล้วอะกลายเป็นว่า 20,000 นี่ สูญสิ้นไปแล้ว นะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนเนี้ยเรทมันประมาณเท่าไหร่เขาให้กัน ก็ประมาณสมมติปีละ 5,000 อะไรอย่างงี้มั้ง ก็คือเป็นเงินคืนปีละ 5,000 ซึ่ง พอมันน้อยลงเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมันไม่นั่นละไม่ เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้หมดแหละเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้หมดแหละแล้วก็ผมว่าฟังแล้วแต่ก่อนได้ 20,000 ตอนนี้มันได้ 5,000 แต่พอ มาเทียบ ไอ้อันนี้จริงๆปลายทางไอ้ก้อนสุดท้ายแล้วจริงๆมันก็พอๆกันนะครับ แล้วก็ความจริงเนี่ยมันก็คูณเป็นเขาเรียกอะไร IRR ได้ แต่ว่าบางเจ้าเขาโฆษณาว่า IRR นี่ไม่สำคัญเพราะเราไม่ได้ลงทุนอันนี้มันเป็นลงทุน ป้องประกันชีวิตนะมันไม่ใช่ลงทุนแบบทั่วไปปกติเพราะฉะนั้นอย่าไปดู IRR แต่ผมก็ดูไว้งั้นแหละเพราะว่า2อันนี้รวมๆกันมันก็ประมาณ 4-5% ซึ่งพอไปดูหลายๆเจ้าแล้วเท่ากันหมด เท่ากันหมดจริงๆยกเว้นจะเอาไปลงทุนเพิ่มแล้วเราไม่เสี่ยงก็ว่าลงทุนมันลงทุนแล้วกำไรหรือขาดทุนนะครับ ก็ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแต่ว่าบางคนชอบแบบว่า เอามั่นคงระยะยาวใช่ไหมก็ ไปดู แบบบำนาญ บำนาญเนี่ย แทนที่จะให้ครบหลังจากครบ15ปี20ปีเขาจะบอกว่า ให้ที่อายุเท่าไหร่อายุ55หรืออายุ60แล้วหลังจากนั้น จะเอาไปเป็น1ก้อนก่อนแล้วค่อยไปเป็นย่อยๆรายเดือน หรือว่าจะเอาเป็น60 1ก้อน55 1ก้อน65 1ก้อน70 1ก้อน ทยอยเอาไปทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อน นะครับ เขาก็จะ เหมือน เอาเงินให้เราใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นแบบบำนาญ ซึ่งถ้าใครไม่มีบำนาญอยู่ตอนนี้ผมว่า ก็ ยังไง ถ้าซื้อตอนอายุน้อยก้อนนี้มันก็ใหญ่ขึ้น ถ้าซื้อตอนอายุเยอะ ก้อนนี้มันก็เล็กลงแต่เราได้เร็วขึ้น นะครับ ลองดูว่าซื้อตอนไหนดีนะครับ แต่ถ้าซื้อตั้งแต่ตอนแบบเรียนจบปุ๊บซื้อเลยอย่างเงี้ย โหผมว่าเราก็ ลืมจ่ายลืมไปเลยว่าเคยซื้อมาก่อนแต่ว่าพอเราแก่ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า เราจะ happy มากๆเพราะว่าเรามีเงินใช้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่บอกว่าเป็นแบบ fix ผลตอบแทนแบบ fix กับแบบตามที่เขาไปลงทุนเนี่ย fix กับลงทุนต่างกันยังไงก็คือ บางทีเนี่ย เขา คูณให้เราว่า คุณจะได้100 บาทบวก5 บาท เยอะไป 5% บวก3 บาทไปเรื่อยๆนะ อันนี้ fix กำไร แต่ละหรือว่าตามลงทุนเนี่ย ถ้าแบบลงทุนก็จะบอกว่าเนี่ยเขาจะเอาเงินประกันเราก้อนนี้ไปลงทุนให้ แล้วค่อยมาดูว่าจะเป็นยังไงบางเจ้า เราสามารถเลือกกองทุนให้เขาไปลงทุนให้เราได้ อันนั้นเหมือนเขาจะเรียกว่า Unit Link ซึ่ง Unit Link เนี่ยบางที่มี2แบบนะครับบางที่ต้องจ่าย ค่าเข้า สมมุติเรา เปลี่ยนกองทุนไปเปลี่ยนกองทุนมา เราก็ต้องจ่ายค่าเข้าบางที่ ไม่ต้องจ่ายอันนี้ฟรีตอนเราเปลี่ยน ก็แล้วแต่ที่นะครับเพราะบางที่ เขาแบบไปผูกให้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไอ ตามการลงทุนเนี่ยต้องดูอีกอย่างหนึ่งว่า ลงทุนใน หมวดไหนบางอันแบบ เป็นหุ้น นะครับ บางอันก็เป็นพวกตราสาร ถ้าเอาง่ายๆคืออันนี้คือเสี่ยง อันนี้คือไม่เสี่ยง มันปกติแล้วว่า high risk high return นะครับอันนี้ก็จะได้เงินเยอะหน่อย อันนี้ก็ได้เงินน้อยหน่อย แต่ว่าปกติเขาจะชอบมีอันนี้ให้ รับประกัน1 ถึง 1.5% แต่ เพราะฉะนั้นถ้าถึง ขาดทุนเนี่ยเราก็จะได้เท่านี้อยู่ดี แต่เขาบอกว่าบางทีย้อนหลังมาได้ 2.5% ถึง 4.5% ตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ได้ประมาณ 4% นี่แหละ ก็ ต้องดูนะครับเพราะว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะบางทีแบบ crisis มาวิกฤตมาปุ๊บมันก็เศรษฐกิจก็ลดลงทีแล้วก็ทำให้ ทุกอย่างมัน ยังไง ผลตอบแทนลงทุนมันก็ต่ำลงแต่ถ้าเราแบบเอา fix เนี่ย มันจะไม่หวือหวาแต่มันสบายใจแต่ถ้าแบบนี้ อาจจะกำไรดีหน่อยในถ้าในปีที่ดีแต่ปีที่ไม่ดีมันก็กำไรน้อยหน่อยแต่ถ้าเฉลี่ยแล้วอาจจะกำไรดีกว่า fix นะครับถ้าเราไม่เจอวิกฤตกันบ่อยๆ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ถ้าผมชอบพูดบ่อยๆคือถ้าคิดไม่ออกก็เฉลี่ยไปเลยอย่างละครึ่ง นะครับ แล้วก็อย่างที่แบบ เอาแบบยาวๆหรือแบบสั้นๆถ้าคิดไม่ออกเฉลี่ยไปเลยอย่างครึ่งถ้าเราจะซื้ออยู่แล้ว ก็คลิปนี้อย่างที่บอกเป็นการรีวิวจากคนซื้อนะครับไม่ใช่คนขายเพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาถามผมผมไม่ได้เป็นคนขายประกันนะครับ จะให้แนะนำคนขายให้ก็กลายเป็นว่าผมก็ไม่ใช่เซลล์ผมก็ ยังไงไป กลายเป็นว่าไปถามไปคุยเองเถอะ ถ้าเอาผมมีผลประโยชน์ก็กลายเป็นว่า มันก็จะกลายรีวิวอันนี้มันก็จะไม่ดูแบบเหมือนขายของนะครับแต่ว่า อันนี้ผมขายของให้คนรู้ในความสำคัญของการซื้อประกันแต่ว่าจะซื้อแบบไหนนั้น กรุณาไปตัดสินใจเอาเองซื้อเจ้าไหนนั้นไปตัดสินใจเอาเอง โปรโมชั่น อย่าลืมว่าโปรโมชั่นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่า มันลดราคาได้เยอะนะ ถ้า บางทีมันลดได้ 10-20% ของปีแรกเนี่ยมันก็ถือว่าลด นะครับแล้วก็ บางอันอาจจะ <laughs> ไม่ อันนี้จะเป็นของแถมมันก็มีนะ ซึ่งของแถมเนี่ย เอาอะไรกระเป๋าเหรอ ตุ๊กตาเอาไปทำไม ก็ไม่รู้เอาไปทำไมนะครับตุ๊กตา หรือ กระเป๋าผ้าอย่างเงี้ย คือ หลายๆอย่างของแถมพวกเนี้ยมัน มูลค่าไม่ถึง 1,000 บาทหรอก เรา เอาเงินไปลงทุนมากกว่านี้ตั้งเยอะแต่มันดีต่อใจเหรอก็ ปฏิทินเอาไปทำไมเนี่ย ดูในมือถือก็ได้นะครับ อย่าไปโดนเขาหลอกด้วยของแถมนะครับก็อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวบางคนอาจจะชอบของแถมก็ได้ผมก็ชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่า บางทีมัน น้อยนิด โอเคหยุดแค่นี้ก่อนคุยนานแล้วโอเคมาละปุ่มหยุดขอบคุณครับที่อุตส่าห์